สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ มีส่วนประกอบทั้งภายนอกภายในนะคะ มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์หลักของคอมพิวเตอร์กันก่อนค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นเคสนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่สองค่ะ จะเป็นจอภาพนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบที่สี่นะคะจะเป็นเมาส์นะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์หลักของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์สี่ชิ้นนี้ คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ต่อพ่วง ที่เราไว้ต่อพ่วงนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะชิ้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นลำโพงนะคะลำโพงจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำอะไรคะ อ่าทำให้คอมพิวเตอร์มีเสียงดังกว่าเดิมใช่ไหม ต่อไปอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นปรินเตอร์นะคะ หรือเครื่องพิมพ์นะคะ จะเอาไว้ปริ้นเอกสารปริ้นงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือขาวดำนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น ยู พี เอส นะคะ จะเป็นเครื่องสำรองไฟนะคะ เราเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบสมมุติว่าไฟดับแต่คอมพิวเตอร์นะคะยังใช้งานได้เพราะว่าอุปกรณ์มีเครื่องสำรองไฟอยู่ค่ะ ต่อไปอันนี้คุณครูพูดถึงอุปกรณ์หลักและอุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วนะคะ แล้วก็รูปต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในในตัวเคสนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะสำหรับในตัวเคสนะคะ มันจะมีอุปกรณ์มากมายอยู่ภายในเลยนะคะ ค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น power supply นะคะ จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะคะ นักเรียนจะเห็นตรงนี้มันจะอยู่ส่วนด้านหลังของเคสนะคะ ที่มันจะมีพัดลมอยู่ค่ะ มันจะเป็นเขาจะเรียกว่า power supply นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ D ดี วี ดี ROM driver นะคะ จะเป็นอยู่ส่วนหน้าของตัวเคสนะคะ เอาไว้ใส่ตัวแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะคะ ต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นเมมบอร์ดนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ข้างในเลยนะคะ ในตัวเคสนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นตัว ซี พี ยู บวกกับ ซี พี ยู fan นะคะ ก็คือจะมีตัว ซี พี ยู นะคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็จะมีแฟนนะคะ ที่เป็นพัดลม ซี พี ยู ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นแรมนะคะ อยู่ภายในเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีการ์ดจอการ์ดจอภาพนะคะอันนี้การ์ดจอภาพจะสำคัญยังไงก็คือว่าเขาจะนิยมใช้ในกับ ในการเพิ่ม ในการเล่นเกมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะจะเป็นการ์ดเสียงค่ะ sound card นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะคะเป็นหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์เลยต่อไปชิ้นสุดชิ้นนี้นะคะจะเป็น reader นะคะจะเป็นช่องเสียบนะคะอ่ะอันนี้คุณครูได้อธิบายอุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์แล้วนะคะต่อไปคุณครูจะมา มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับหน้าที่และความสำคัญของ คอมพิวเตอร์นะคะมันจะมีทั้งอุปกรณ์หลักๆเลยแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อว่าซาต้าค่ะ วันนี้ซาต้าจะมาแนะนำและพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์กันค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มที่อุปกรณ์ตัวแรกกันเลยค่ะ ซี พี ยู ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลาง นับเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากที่สุดของฮาร์ดแวร์ เพราะมีหน้าที่ในการประมวลผลจากข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาทางอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล ตามชุดคำสั่ง หรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ต้องการใช้งาน เมาส์ เมาส์ คืออุปกรณ์การบ่งชี้ตำแหน่ง ว่าขณะนี้กำลังอยู่ณจุดใดบนจอภาพ เรียกว่าตัวชี้ตำแหน่ง แรม แรม เป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวร ซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอดในการทำงาน เมนบอร์ด เมนบอร์ด เป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายใน พี ซี ทั้งหมด มีลักษณะเป็นแผ่น รูปร่างสี่เหลี่ยม แผ่นใหญ่ที่สุดใน พี ซี เคส เคส คือโครง หรือกล่องสำหรับประกอบอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ไว้ภายใน การแสดงผล การแสดงผลจะช่วยให้การแสดงผลบนจอภาพมีความเร็วสูงขึ้นด้วย คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์ในการรับข้อมูลที่สำคัญต่อการสั่งงานคอมพิวเตอร์ และการทำงานหลาย ๆ อย่าง จำเป็นต้องใช้แป้นพิมพ์เป็นหลัก Power Supply Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ จอภาพ จอภาพเป็นอุปกรณ์แสดงผลที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะจะติดต่อโดยตรงกับผู้ใช้ ซี ดี รอม ซี ดี รอม เป็นไดรฟ์สำหรับอ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี รอม หรือ ดี วี ดี รอม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้เพื่อนๆ ก็ได้รู้จักอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์กันแล้ว ตอนนี้ซาต้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้ทบทวนนะคะ แล้วก็คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนศึกษาพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ